นี่ครับมาดูความสกปรกของ คอยล์ร้อน หรือว่าคอนเดนเซอร์ของ Isuzu D-Max นะครับตัวนี้ และส่วนนี้ก็เป็น ตู้แอร์ครับคอยล์เย็น Evaporator ของ D-Max เหมือนกันนะครับ ไปดูวิธีล้างทำความสะอาดกันครับ ใช้อะไรล้าง นี่ครับในส่วน ตู้แอร์ของ D-Max เนี่ยครับจะอยู่ด้าน ฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ อยู่ใต้เจ๊นี่ครับ มันจะมีน็อต2ตัวนะครับขันออกนะครับ ตรงใต้คอนโซลหน้านะครับ มันจะมีน็อต2ตัว เป็น สกรูหัวแฉกนะครับ ขันออก เมื่อขันน็อต2ตัวเสร็จแล้วก็ ทำการยกเจนี่ออกเลยนะครับเป็นเจใส่ พวกเอกสารต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นในส่วนที่เป็นคานนะครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นน็อตหัวหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็นหัวแฉก ในตัวเดียวกัน เราจะใช้ประแจเบอร์10หรือว่า ไขควงหัวแฉกขันออกก็ได้นะครับ ค่อยๆขันออกไปนะครับในส่วนนี้ เมื่อขันสกรูออกเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นแล้วครับนี่ครับเป็นคานที่ล็อก ตรงส่วนตู้แอร์ไว้นะครับ นี่ครับจะมองเห็นเป็นตู้แอร์นะครับตัวนี้ นี่ครับตู้แอร์ ให้เราทำการ ดึงฝาล็อกตัวนี้นะครับ ฝาล็อกของ ฟิลเตอร์หรือว่ากรองแอร์ครับ ดึงฝาล็อกตัวนี้ออก เมื่อดึงฝาออกมาแล้วเราก็จะเห็นนะครับ เป็นกรองแอร์นะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงกรองแอร์ออกมานะครับ นี่ครับในส่วนของแอร์เก่านะครับ ดูสภาพนี่ก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับความสกปรก ดูผ่าน กล้องผ่านอะไรนี่ก็ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามาดู ที่หน้างานเนี่ยสกปรกดำมากเลยนะครับ ในส่วน กรองแอร์ D-Max รุ่นเก่าๆนี้เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับตรงนี้ตรงช่องเนี้ยเขาจะทำปิดไว้เลย แต่เรามาใช้คัตเตอร์กรีดออก เขาจะทำไว้ให้ใส่เอง กรีดออกแล้วก็ไปซื้อ กองมาใส่แล้วก็จะมีฝา ให้ด้วย ซื้อฝามาด้วย นี่ครับส่วนตัว กรองตัวใหม่นะครับเรามาดู เทียบสีกันว่า มันแตกต่างกันขนาดไหน นี่ครับสำหรับตัวใหม่ครับ ขาวสะอาดดูตัวเก่าครับ คนละเรื่องเลยครับ สกปรกมาก นี่ครับส่วนที่จะเอา มาล้างตู้แอร์นะครับล้างคอยล์เย็นล้างคอยล์ร้อนเนี่ยจะเป็น น้ำยาโดยเฉพาะของมันเลยนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาก็ไม่กี่ตังค์ครับน่าจะประมาณ100 กว่าบาท นี่ครับน้ำยาสีออก ฟ้า ล้างแอร์รถยนต์แอร์บ้านได้ ใช้ขวดนี้แหละครับ ในอัตราส่วนผสมมันก็จะอยู่ข้างขวดนะครับ ตัวนี้น่าจะ1ขวดต่อ1ส่วนต่อ3ส่วนมั้งที่ข้างขวดเขาเขียนไว้ แต่ผมต้องการความเข้มข้นผมก็เลยใส่1ต่อ1ครับ ครึ่งต่อครึ่ง เพื่อที่จะให้มันได้กัด สิ่งสกปรกได้ออกง่ายครับ ข้อควรระวังนะครับในน้ำยาตัวนี้มันจะ ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับถ้าโดนผิวหนังโดนอะไรนี่มันจะแสบคันมากเลยต้องรีบล้างออก เพราะผมโดนมาแล้ว ต้องรีบวิ่งหาน้ำเลยครับ อีกอย่างหนึ่งอย่าให้เข้าตานะครับเข้าตานี่อันตรายมากเลยครับน้ำยาตัวนี้ นี่ครับเมื่อเนี่ยครับกอง อันนี้เป็นตู้แอร์ครับเป็นคอยล์เย็นนะครับที่มองเห็นข้างในเนี่ยในช่องเนี่ย เราฉีดเข้าไป ปฏิกิริยาของน้ำยา ก็จะเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับเริ่มมีฟองเริ่ม กัดกร่อนสิ่งสกปรก แล้วก็ฉีดเข้าไปให้ทั่วนะครับ ฉีดเข้าไปให้ทั่วแผงแอร์ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีครับค่อยมาดูใหม่ นี่ครับเราฉีดไปให้ทั่ว ฉีดเข้าไปข้างใน ผมจะใช้ไอ้ส่วนนี้ครับกระป๋องตัวนี้ก็เป็นที่มีปั๊มมือนะครับมันจะได้ฉีดง่าย เพราะว่ามันเป็นช่องอันนี้ล้างแบบ ไม่ถอดตู้นะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็เป็น คอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็ฉีดให้ทั่วๆ เหมือนกันครับ ฉีดพรมไว้ให้ทั่วแผง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ 3-4 นาที 4-5 นาที ให้มันทำการกัดกร่อนสิ่งสกปรกก่อน แต่ด้านหน้าสุดนี้เป็นของ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับแผงที่มันซ้อนกัน นะครับเมื่อ เราฉีดเข้าไป สักพักก็จะเห็นปฏิกิริยาของมันครับ กัดกร่อนสิ่งสกปรกออกมาเป็นฟองแบบนี้ครับ เดี๋ยวสัก 4-5 นาทีค่อย มาดูใหม่นะครับว่ามันจะสกปรกแค่ไหนมันจะกัดออกได้แค่ไหนครับ ในการล้าง ตู้แอร์แผงแอร์ ในการล้างทำความสะอาดนะครับก็มันล้างปีละครั้งนะครับ นี่ครับจะเห็น ตู้แอร์คอยล์เย็นนะครับเนี่ยเป็นฟองเนี่ย นี่คือมันกัดสิ่งสกปรกออกมานะครับ ดำมากเลยนะครับเนี่ยสกปรกมากทีเดียวครับ นี่ครับส่องเข้าไปข้างในนี่จะมอง ไม่เห็นแผงแอร์เลยครับเพราะว่า ฟองมันดันออกมานะครับมันไปกัด ทำความสะอาดครับสิ่งสกปรกอยู่ข้างใน สะสมมาเป็นปี หรือถ้าใคร ไม่เคยล้างเนี่ย บอกได้เลยว่า ล้างแบบนี้ ไม่สะอาดพอครับต้องถอดตู้ออกมาล้างครับ แต่ว่าตัวถ้าล้างแบบนี้ก็ มันล้างทุกปีครับต้องขยันล้าง มัน จะได้ไม่สะสมความสกปรก นี่ครับ ในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับ ตัวนี้เป็น แผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยก็สกปรกเหมือนกันครับล้าง พร้อมกันไปเลย ล้างแบบนี้ผมว่ามันล้างง่ายล้างสะดวกดีนะครับล้างแบบไม่ถอดตู้ อาจจะไม่สะอาดเท่าถอดตู้นะครับ เพราะว่ามัน ส่วนลึกๆแล้ว มันเข้าไม่ถึง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ล้างเลยครับตัวนี้ก็จะได้ 60-70% นะครับในความสะอาด ก็ดีกว่าไม่ล้างเลยครับ แต่เราก็หมั่นล้างปีละครั้งก็ยังดี ในการทำความสะอาด เมื่อเราทิ้งไว้ 4-5 นาทีให้มันกัดทำความสะอาดเลยครับแล้วก็ เอาน้ำมาฉีดล้างออกให้สะอาดเลยนะครับ อย่าให้ตกค้างนะครับ ล้างออกให้ หมดจดเลย นะครับในการฉีดเนี่ยผมเอา สายยางฉีด เข้าไปเลยครับจะได้ ล้าง ตัวน้ำยานี้ออกให้หมดนะครับ อย่าให้ตกค้างนะครับเพราะว่ามันจะไป กัดกร่อนแผงแอร์ให้มัน รั่วได้ แล้วมันค่อนข้างมีกลิ่น ฉุนด้วย ใครที่มีรถเนี่ยก็สามารถล้างเองได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะว่า ทุกวันนี้น้ำยาอะไรเนี่ยเขาก็มีขายนะครับ ตามร้าน พวกอะไรแอร์พวกเนี้ย เราก็ไปหาซื้อได้ เนี่ยครับล้างเสร็จแล้วเนี่ยส่องไฟเข้าไปเนี่ยก็ ดูก็สะอาดขึ้นครับ สะอาดขึ้นเยอะเลย นะครับมันอาจจะมอง ไม่ค่อยชัดนะครับมองช่องเล็กๆเอง ช่องนี้ประมาณ2 เซน2 เซนครึ่งเองในช่องนี้ครับความกว้างของมัน ความกว้างของ ตู้แอร์ นี่ครับสอดกล้องเข้าไปข้างในก็ไม่ค่อยเห็นครับมืด ล้างเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดให้แห้งเลยนะครับเอาพัดลมเอาอะไรเป่ามาให้แห้งเลยครับ ส่วนสกปรกส่วนน้ำส่วนอะไรในเป่าให้แห้งเลยครับ เนี่ยครับส่วนนี้เป็นกองใหม่นะครับเมื่อเราทำความ สะอาดเสร็จแล้วเป่าให้แห้งเสร็จแล้ว เราก็เอา กองใหม่นี้ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปในช่องนี้ครับ มันก็เป็นรุ่นของมันนะครับมันจะมีรุ่นของมันมันก็จะใส่พอดีกับช่อง แล้วก็ ด้านแข็งๆนี่จะอยู่ด้านล่างกับด้านบนครับมันก็จะพอดีมันแล้วก็ดันให้สุด นะครับ ดันเข้าไปให้สุด แล้วเราก็เอา ฝามาปิด ล็อกไว้นะครับ นี่ครับส่วนที่เป็นฝา ปิดกอง มันก็จะมีล็อกด้านบนกับล็อกด้านล่างนะครับ เขาจะมีช่องแล้วก็มีเขี้ยว เกี่ยวไว้แล้วก็ด้านล่างก็บีบล็อกเข้าไปเลย นี่ครับ ด้านล่างจะมีล็อกตรงนี้นะครับ ก็แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการล้างในการประกอบแล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบคืนนะครับ ก็จะมีส่วนของคานยึด ตรงตู้แอร์นะครับแล้วก็ประกอบกลับคืนไปนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ เสียบเข้าไปมันก็จะมีสลักแล้วก็ใช้น็อต4ตัวขันยึดให้แน่น ในส่วนที่ควรระวังในการใช้น้ำยา ของ Super Cleaner นี่นะครับก็อย่าให้มัน กระเด็นเข้าตา อย่าให้มันโดนผิวหนัง มีอะไรป้องกันแล้วก็ใช้ หรือว่าเอาน้ำมาไว้ใกล้ๆ ล้างทำความสะอาดนะครับถ้ามัน กระเด็นใส่ผิวหนัง เมื่อทำการยึดคานเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเราก็เอานี่ครับ เจเอกสาร มา ประกอบคืน ได้เลยนะครับก็จะมี สกรู2ตัวนะครับยึดด้านล่าง ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ